บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะ FC โอ้ ไม่น่าเชื่อนะ FC เอา เห็ดฟางนะครับผม โอ้ เห็ดฟางนะ FC โอ้ นะครับผม ไม่ได้มีหัวเชื้อนะ FC นี่ มันเกิดขึ้นมาได้ไงไม่รู้นะครับผม เห็ดธรรมชาตินะ FC เห็ดฟางธรรมชาตินะครับผม โอ้ มันยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เทียบกันนี่ ไก่มันเคลียร์หมด FC นะ นี่ครับผม ฟางครับผม โอ้ นะครับ อันนี้มันเป็นไม่ได้มีเชื้อมีอะไรนะ FC นะ เกิดขึ้นเองนะครับผม โอ้ นะครับผม ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับผม เอาเด็ดออกก่อนนะครับผม นี่นะครับ FC หนึ่งดอก หนึ่งดอก สองดอก เนาะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีเห็ดเกิดขึ้นมาเองนะครับ นี่นะ เอาไปย่างปิ้งได้แกงให้ได้นะ FC นะ ครับผม
ปิ้ง แกง เจียวก็ได้
นี่นะครับ FC นี่นะครับผม นี่นะ ปีนี้น่าเยอะนะ ปีนี้นะครับผม นี่แค่เริ่มต้นนะครับ FC นะครับผม เดี๋ยว ตัวกล้องมันบ่มีกล้องบ่ เออ ปีนี้มีเยอะเนี่ยครับ ปีนี้นะครับผม แต่ไม่สู้ไก่ ไก่มาเคลียร์ก่อนนะครับผม หาอะไรมาคลุมปิดไปก่อนนะครับ หา FC เลาะก่อน เผื่อมันจะมีอีกนะครับผม เออ แปลกครับ ปีนี้ครับ มีเห็ดออกตรงนี้ด้วยนะครับผม ปกติไม่เคยมีนะครับผม FC แต่ปีนี้มีนะครับผม ไม่ได้มีหัวเชื้อ เห็ดธรรมชาตินะ FC โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับผม FC หาอะไรมาใส่ก่อนนะครับผม ยีเลยเลย ยีเลยเลย มานี่เลยเลยเลย ตอนนี้ไม่ได้ไปหาไอ้โทนนะครับผม มียูยี่แล้ว FC ยีเลย เก็บเห็ดแล้ว เร็ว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  เก็บเห็ดช่วย เก็บเห็ดช่วย เร็วเร็วเร็ว นี่ครับ หมาจอมโหดกัดหู หมากัดหู นั่น นั่นครับผม เร็วเร็วเร็ว เก็บเห็ดเร็ว ยูยี่ครับ ยูยี่นะครับผม ตัวตึง นี่คือตัวตึงครับ ตัวตึงครับผม หูใหญ่มาก FC <laughs> ยูยี่ หูมันใหญ่ยังวะ อ่ะ ยูยี่ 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 เนาะ โอ้ เยอะกว่านี้ก็บ่นะครับผม น้อยเดียวนึง ใส่น้ำหลายๆ แกงใส่น้ำหลายๆ นะครับ เอฟซี อย่า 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 ไม่ใช่ของกินจ้า ยูยี่จ้า ไม่ใช่ของกินจ้า มันคือเห็ดนะจ้า กินไม่ได้จ้า ตัวตึงครับ ตัวตึง ตัวตึงประจำบ้าน ยูยี่ เอฟซี นี่ครับผม นี่ครับ เห็ดเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะ เอฟซี โอเคครับผม คลิปนี้ก็มาดูเห็ดธรรมชาตินะครับ เห็ดฟางธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีหัวเชื้อ ไม่ได้ปลูกนะครับผม มาเองนะครับ ยี่ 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 ฮูใหญ่มากเลย เอฟซี <laughs> ฮูกลางมาก <laughs> ไอ้ยี่ ฮูมันใหญ่ยังวะ ฮะ ไหนของไป เจ้าของไป ไม่ได้กัดฮูเจ้าของไปบ่